พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 22 มกราคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณทิม เซาเทิร์น แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องงานศิลปะ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 10 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ คุณทิม เซาเทิร์นเป็นพยานว่า
วันหนึ่งในช่วงรับประทานอาหารกลางวัน ผมกับเพื่อนคนหนึ่ง ออกจากที่ทำงานไปยังสถานศิลปะร่วมสมัย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือบอสตัน ผมต้องยอมรับว่า รสนิยมของผมคือ ชอบสิ่งของที่หรูหรามีราคา และบางครั้งผมก็มีปัญหากับงานศิลปะร่วมสมัย แต่วันนั้นผมเห็นงานศิลปะหลายชิ้นที่น่าตื่นตาตื่นใจ งานศิลปะเหล่านั้นถูกสร้างจากวัสดุที่นำกลับมาใช้ใหม่เช่น เศษโลหะ กระดาษเก่า และกระดาษแข็ง หากไม่มีป้ายอธิบายองค์ประกอบศิลป์ ก็คงไม่ทราบแน่ชัดว่า งานดังกล่าวกำลังสื่อถึงอะไร วัสดุเก่าเหลือทิ้ง แต่ก็นำมาทำเป็นของใหม่ได้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรากลับมาหาพระคริสต์ พระเจ้าทรงเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นอุปกรณ์ที่นำเราสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับพระองค์ การเปลี่ยนแปลงนี้น่าจะเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป แม้ว่าพระเจ้าจะทรงทราบถึงผลลัพธ์ในท้ายที่สุด แต่บ่อยครั้งที่ชีวิตของเราจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ในกระบวนการการทรงสร้าง เมื่อพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายเสร็จแล้ว เราจะพบว่าทุกสิ่งที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ทั้งการเสพติดสิ่งที่ไม่ดี การที่หัวใจต้องแตกสลาย ความเสียใจ หรือแม้แต่ความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้กำลังถูกหล่อหลอมให้เป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าคือผลงานศิลปะของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเปิดรับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความเปลี่ยนแปลง โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอดทนและยอมรับว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในทันที ขอทรงเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย สู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นกับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ